สวัสดีวันอาทิตย์สีน้ำเงิน สวยไหมน้ำเงินทอง แล้วก็มีแดงด้วยนะ นะคะ เพิ่งไปเลือกตั้งมาค่ะ เสร็จละคราวนี้ก็เดินทางไปสถานี บอกนะ บอกแล้วไม่ต้องถามไม่ต้องถามว่าสีอะไร ไม่ต้องถามนะว่าเบอร์อะไรนะคะ ใส่สีให้ดูแล้วว่าเบอร์อะไรสีอะไร สวยไหม วันอาทิตย์สีน้ำเงิน เป็นครั้งแรกที่ใส่สีน้ำเงินในวันอาทิตย์ ตามปกตินี่วันอาทิตย์ติดจะใส่สีเขียวบ้างใส่สีแดงบ้างใส่สีดำบ้าง ใส่สีส้มบ้างนะคะ แต่วันนี้ใส่สีน้ำเงิน <laughs> นะคะสีหัวเราะนะคะสีหัวเราะเท่มาก แล้วก็อาบน้ำสระผมด้วย คนมันสวยใส่สีอะไรก็สวยเชื่อดีๆนะคะ ผมบอกนะคะ ตึงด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 ึง เดี๋ยวไม่อย่างนี้เลยนะ รักล้นสวงใน รักจนล้นใจ บ๊ายบายค่ะ ขับรถอยู่อันตราย บ๊ายบาย